อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆ ดูข้าวแบบอันนั้นนะ สุกเหลือง เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟัง รุ่งแจ้งแสงทองส่องฟ้า นกกาโพทาลากลับรัง โว้โว้เย่ มาดู <coughs> เพราะไหม มาดูข้าวแล้ว อันนี้นี่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูอันนี่ อุปกรณ์เตรียมพร้อม พามาดูที่ดักนะ ใส่ พามาดูใส่ มือข้างเดียวด้วย นะ นี่ใส่ไว้ยังไงเนี่ย นี่ เออ นี่ เอ้า โอ้ ปาด ใส่ปลา ใส่อันนั้นได้ปลาไหล ได้ปลาหมอหนึ่งตัว ได้หอย หอย ได้เยอะอยู่ มีแต่หอยเล็กๆ หอยกระเงาะกระแงะ ปลาหมอหนึ่งตัว นี่ ปลาไหล เห็นแต่ผมหน้าตาคีรีคีรี เห็นแต่ผมหน้าตาคีรีคีรีก็หากินอีคล่อง หากินหมานได้นี่ นี่ ฮ่าฮ่า ต้มอันนั้นนะ ต้มเปรตปลาไหล สดน้ำร้อนๆ ไปเทก่อน เทไอ้นั่นดิ เทใส่อันนี้ มันอันนั้นไม่ได้ดิ มือข้างเดียว ไม่ใช่มันจะหลุดบ่ 1,000 กิโล จาก กทม. มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง รักมันคง ทำไง แป๊บนึง แป๊บแป๊บ โอ้ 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 เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวเดียว เอียน เอียน ปลาไหล This is a เอียน โอ้ ข้าวสุกเหลืองอร่ามเลย นี่ ไป เข้าบ้าน